สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะขอนำเพื่อนๆมาส่องดูเนื้อพระสัมฤทธิ์ ที่มีลักษณะ ผ่านกาลเวลามานะครับมีอายุมากๆนะครับหลักการดูเนื้อสัมฤทธิ์จะดูอย่างไรนะครับเพื่อนๆพระรุ่นนี้นะครับเป็นพระของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับเป็นพิมพ์ยันยุ่งนะครับบางท่านก็เรียกว่ายันณหัวเข่านะครับก็แล้วแต่นะครับเรียกตามลักษณะที่เห็นนะครับเพื่อนๆการเรียกพิมพ์ก็ไม่ได้ ถึงเรียกพิมพ์ผิดนะครับมันก็ไม่ได้หมายความว่าพระนี่จะเป็นพระเก๊นะครับก็เป็นการเข้าใจผิดไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่าจะผิดพิมพ์นะครับถ้าเนื้อเก่าถึงยุคมีอายุมากนะครับเราสามารถดูได้จากธรรมชาตินะครับถ้าเก่าจริงนะครับอายุเป็นร้อยอายุถึงนะครับก็คือของแท้นะครับ ไม่มีของเก๊ที่ไหนนะครับที่สร้างมาเป็นร้อยปีนะครับอันนี้ขอยืนยันนะครับว่าไม่มีนะครับ ก็เป็นสิ่งที่เขาอุปโลกนะครับเอามาขู่ท่านนะครับเอามาทำให้ท่านกลัวนะครับว่าของเก๊เขาสร้างมาเป็นร้อยปีนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่ต้องดูเนื้อพระนะครับเพื่อนๆเพราะการดูเนื้อพระนะครับจะทำให้คุณกระจ่างนะครับเพื่อนๆการดูเนื้อพระนะ การดูเนื้อพระนะครับ จะทำให้เพื่อนๆรู้ว่าพระนี่สร้างมานาน หรือว่าเพิ่งสร้างนะครับการรู้ว่าสร้างมานานแล้วก็ทำให้รู้ว่าเป็นพระเก่าถึงยุคนะครับอันนี้คือเหตุผลนะครับที่เราต้องมานั่งดูเนื้อพระกันนะครับ เนื้อพระนะครับไม่ได้เก๊ได้นะครับไม่ได้ทำเลียนแบบได้นะครับของที่สร้างมานานแล้วกับของทำใหม่นะครับเนื้อพระนี่ทำไม่ได้นะครับ นอกจากพิมพ์ทรงนะครับพิมพ์ทรงสามารถกดได้นะครับเพื่อนๆสามารถลอกเลียนแบบได้ 100% นะครับเพื่อนๆเรามาดูประวัติของหลวงปู่เอี่ยมนิดหน่อยนะครับหลวงปู่เอี่ยมนะครับเป็นชาวบางขุนเทียนโดยกำเนิดนะครับ ประวัติที่เล่าต่อๆกันมานะครับลักษณะเดียวกันเลยนะครับ ก็มีที่มา ประวัติที่มาก็จะเล่าลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับคือหลวงปู่เอี่ยมเป็นชาวบางขุนเทียนโดยกำเนิดนะครับเกิดในช่วงในสมัยรัชกาลที่3นะครับอยู่ในช่วงพ.ศ. 2375 นะครับ ในช่วงนั้นนะครับ เป็นบุตรของนายทองและนางอู่อายุ ก็ประมาณ12ปีนะครับก็ได้ร่ำเรียนที่ สำนักวัดหนังนะครับจนปีพ.ศ. 2397 นะครับก็ได้อุปสมบทที่วัดลาดโอรสนะครับได้รับฉายาว่าสุวรรณสโลนะครับ ท่านใส่ใจศึกษานะครับทางด้านปริยธรรมเป็นอันมากนะครับ ท่านมีความขยันหมั่นเพียรในด้านการเรียนปริยธรรมนะครับ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับท่านได้ย้ายไปอยู่จำพรรษาที่วัดนางนองนะครับแล้วก็ได้ฝากตัวเป็นศิษย์กับหลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอดนะครับเป็นในสมัยนั้นนะครับเป็น ท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับ ช่วงนั้นท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับท่านดังทางด้านไสยเวทนะครับ แล้วหลวงปู่เอี่ยมท่านก็ได้ไปศึกษาเล่าเรียน วิชากับหลวงปู่รอดนะครับหลวงปู่รอดนี่ก็ถ่ายทอดวิชาให้กับหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็ คือหลวงปู่เอี่ยมเป็นคนขยันนะครับ พระอาจารย์รอดก็คือรักมากนะครับเป็นศิษย์รักของท่านนะครับ พระอาจารย์ก็ได้ถ่ายทอดนะครับวิชาไสยเวทต่างๆให้กับหลวงปู่เอี่ยมมากมายนะครับ จนท่านนี่มีวิชาแก่กล้านะครับก็ต่อมาในปลายสมัยรัชกาลที่4นะครับ ก็หลวงปู่รอดก็ได้ถอดสมณศักดิ์นะครับแล้วก็ย้ายไปอยู่ที่วัดโคนอนนะครับ หลวงปู่เอี่ยมท่านก็ตามไปรับใช้พระอาจารย์นะครับอย่างใกล้ชิดนะครับจนหลวงปู่รอดนี่ท่านก็มรณภาพลงครับหลวงปู่เอี่ยมก็รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดโคนอน สืบแทนต่อมานะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ประวัติคร่าวๆนะครับ ก็ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. 2441 นะครับ พวก รัชกาลในช่วงสมัยรัชกาลที่5นะครับ ล้นเกล้านะครับรัชกาลที่5นะครับ โปรดเกล้าแต่งตั้ง หลวงปู่เอี่ยมนะครับให้เป็นเจ้าอาวาสวัดหนังราชวรวิหารนะครับจากนั้นมาท่านก็ปกครองและพัฒนาวัดหนังจนเจริญรุ่งเรืองตลอดมานะครับเป็นที่รู้จัก ของชาวพุทธศาสนนิกชนนะครับที่ใกล้ทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับ ชื่อเสียงของท่านนะครับเลื่องลือกระจรไกลไปทั่วนะครับมีศิษยานุศิษย์มากมายนะครับ สมณศักดิ์สุดท้ายของหลวงปู่เอี่ยมนะครับก็เป็นพระราชาคณะที่พระภาวนาโกศลนะครับ ท่านมรณภาพในปีพ.ศ. 2469 นะครับก็สิริอายุก็ 94 ปีนะครับเพื่อนๆ พระปิตายันยุ่งเนื้อสัมฤทธิ์นะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ จัดสร้างประมาณจัดสร้างก็อยู่ในช่วงปีพ.ศ. 2448 นะครับ ถึงช่วงประมาณ 2453 นะครับ อันนี้ก็คือประวัติที่เขียนต่อๆกันมานะครับ และเล่าต่อๆกันมานะครับ โดยหลวงปู่เอี่ยมนะครับจะให้ลูกศิษย์นะครับและญาติโยมนะครับ ช่วยกันจัดหาโลหะนะครับ แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสม ในลักษณะที่มารวมกันเป็นเนื้อสัมฤทธิ์นะครับ แล้วก็ให้ช่างรีดเป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็ลงเลขอักขระเลขยันต์นะครับ จากนั้นก็ มอบให้ช่างนะครับนำไปหลอมเอาไปหลอมเทหล่อเป็นองค์พระอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือวิธีการสร้างของท่านนะครับ การจัดสร้าง แต่ละครั้งนะครับมีจำนวนไม่มากนะครับแต่ก็สร้างหลายครั้งนะครับ มีแต่ละครั้งนี่สร้างได้ไม่กี่องค์นะครับ แต่ก็สร้างหลายครั้งนะครับ โดยวิธีการสร้างนะครับจะเป็นการสร้างปั้นหุ่นเทียนนะครับ เป็นลักษณะแบบ ขึ้นมาแบบทีละองค์นะครับ ปั้นต่อองค์ต่อองค์นะครับ คือโดยใช้ให้สังเกตนะครับ โดยใช้ การลักษณะการเป็นปั้นเป็นเส้นๆคึงๆเป็นเส้นๆนะครับ ซึ่งคนเก่าก่อนนะครับนักสะสมพระเครื่องนะครับ ก็ได้บรรยายว่านะครับ ลักษณะการปั้นนะครับ ไปเปรียบเทียบกับ คล้ายๆกับเส้นขนมจีนนะครับ คือคึงๆเป็นเส้นนะครับ แล้วก็มาเอามาติดรอบองค์นะครับ แต่ละองค์จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละองค์จะแต่มีความคล้ายกันนะครับ ลักษณะพระจะไม่เหมือนกันเป๊ะนะครับ แต่จะมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับ ช่วงที่มีภาพด้านข้างนะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ข้างองค์พระนะครับ พระรุ่นนี้นะครับจะไม่มีรอยตะเข็บข้างนะครับ เพราะวิธีการสร้างนี่จะเป็นการสร้างทีละองค์นะครับ จะไม่ได้ถอด แม่พิมพ์ จากหุ่นเทียนมาแล้วมาเทหล่อให้ได้หลาย ๆ องค์นะครับ จะเป็นการปั้นทีละองค์ขึ้นมาแล้วก็ทำแล้วก็หล่อทีละองค์นะครับเป็นทีละองค์ออกมานะครับแต่ลักษณะพระจะคล้ายกันนะครับ เพราะ ที่คล้ายกันเพราะมาจากคนคนเดียวกันสร้างนะครับ แต่จะไม่เหมือนเป๊ะนะครับ แต่คล้ายกันนะครับ จะไม่มีตะเข็บข้างนะครับ จะไม่เหมือนกับหลวงพ่อเงินนะครับเพื่อนๆจะไม่เหมือนกับหลวงพ่อเงินนะครับโลหะที่นำมาสร้างนะครับ จะมีความแตกต่างกันไปบ้างนะครับ แต่ถ้าเกิดสร้างในครั้งเดียวกันนะครับ คือครั้งเดียวกันจะมีลักษณะที่คล้ายกันนะครับ แต่เพราะว่าสร้างหลายครั้งนะครับ ลักษณะของโลหะจะแตกต่างกันบ้างนะครับ มีหลายลักษณะนะครับ แต่ ที่ผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับคลิปนี้นะครับ จะเป็นลักษณะของเนื้อสัมฤทธิ์นะครับ อายุ ของพระรุ่นนี้นะครับที่ผมบอกไปนะครับอยู่ในช่วงประมาณ 2448 ถึง 2453 นะครับ ถ้ามาลบพศปัจจุบันนะครับ 2565 นะครับก็อยู่ในช่วงพระนี่มีอายุประมาณ100กว่าปีครับ112 ปีถึง117 ปีนะครับ ก็ถือว่าเป็น100 ปีนะครับโลหะพวกนี้ก็จะมีการหมดอายุบ้างนะครับถ้าคุณสังเกตนะครับ แต่ลักษณะการที่มัน หมดอายุนะครับมันจะลักษณะของแต่ละเนื้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เนื้อสัมฤทธิ์มันจะมีวิธีการดูอยู่นะครับเพื่อนๆพระปิดตาพิมพ์ยันยุ่งนะครับนับเป็นการสร้างที่ต้องใช้ความปราณีตละเอียดมากนะครับเพื่อนๆดูสังเกตนะครับพระนี่องค์เล็กนะครับ พระองค์เล็กนะครับลักษณะการปั้นการขึ้นการที่จะสร้างขึ้นมาทีละองค์นี่นะครับคือต้องใช้ ความละเอียดนะครับค่อนข้างละเอียดนะครับงานปราณีตนะครับ ลักษณะของพระนะครับเป็นลักษณะเป็นพระปิดตาที่มียันวางเป็นเส้นสายนะครับตลอดเกือบทั่วทั้งองค์พระเลยนะครับ การวางเส้นยันนะครับช่างจะปั้นเทียนเป็นลักษณะคล้ายขนมจีนนะครับแล้วก็นำมาจัดเรียงเป็นรูปยันนะครับ ตามที่หลวงปู่กำหนดนะครับเพื่อนๆตอนยังเป็น ตอนที่ยังเป็นหุ่นเทียนอยู่นะครับ คือลักษณะการปั้นหุ่นเทียนนะครับเทียนก็จะมีลักษณะที่นิ่มๆนะครับแล้วก็ปั้นถึงกับปั้นคึงได้นะครับเอามาปั้นเป็นเส้นแล้วมาปะ ตามรอบองค์นะครับ จากนั้นก็จึงนำไปเข้าเบ้าหลอมเทโลหะอีกครั้งหนึ่งนะครับ เส้นสายยันนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ขอยืนยันนะครับเนื่องจากเป็นการวางยันแล้วก็ทำขึ้นมาทีละองค์นะครับ จะไม่เหมือนกันเลยนะครับแต่จะคล้ายกันนะครับ ถ้าเกิดเป็น หัวเข่านะครับถ้ามียันที่หัวเข่านะครับเป็นมีตัวนะที่หัวเข่าก็จะเรียกว่ายันนะหัวเข่านะครับก็จะเรียกลักษณะตามที่เห็นนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นยันยุ่งก็จะบางคนก็เรียกยันยุ่งเหมารวมไปเลยนะครับ ลักษณะของพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับจะเป็นลักษณะพิเศษนะครับนอกจากปิดพระเนตรนะครับ ก็ยังปิดพระกันนะครับปิดพระอูทรนะครับปิดทวารด้วยนะครับซึ่งมีเอกลักษณ์สำคัญนะครับคือพระหัตถ์ที่ลงมาปิดทวารจะล้วงออกนอกเข่านะครับ คือนะนี่คือลักษณะเด่นของหลวงปู่เอี่ยมนะครับซึ่งแตกต่างกับ พระวัดทองนะครับปิดตาพระวัดทองนะครับเพื่อนๆเอกลักษณ์แม่พิมพ์นะครับพิมพ์ทรงนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับวัดทองนะครับเปรียบเทียบกับพระปิตาวัดทองนะครับพิมพ์ หลวงปู่เอี่ยมก็จะพิมพ์ชะลูดกว่าและสูงกว่านะครับส่วนด้านข้างก็จะดูลักษณะเหมือนแบนกว่าปิตาวัดทองนะครับ ส่วนด้านหลังจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นยันตัวนะนะครับตัวเถาะก็มีนะครับอันนี้คือ แล้วแต่นะครับอย่าไปคิดว่าต้องเป็นตัวเถาะแล้วเป็นของวัดทองอะไรแบบนี้นะครับคือมันเป็นไปได้หมดนะครับเพื่อนๆก็แค่ลักษณะส่วนใหญ่นะครับเพื่อนๆก็มีบอกให้ว่ามีลักษณะหลายลักษณะนะครับ ใต้หัวเข่านะครับพระชานุนะครับ จะมีลักษณะเหมือนรอยก้านชนวนนะครับแล้วก็มีรอยแต่งตะไบลบรอยนะครับคือแต่งแล้วบางครั้งก็จะไม่เห็นนะครับเพราะว่าลบรอยตะไบลบรอยไม่ให้เห็นรอยก้านชนวนก็มีนะครับอันนี้ถ้าเกิดเราสังเกตเราก็จะเห็นนะครับเพื่อนๆ ลักษณะการดูนะครับว่าแท้หรือไม่นะครับให้เพื่อนๆซูมไปในเนื้อพระนะครับพระมีองค์นี้จะค่อนข้างจะออกดำนะครับ แต่ต้องใช้ไฟแสงไฟสาดเข้าไปส่องเข้าไปแบบจ้ามากๆนะครับเพื่อจะให้เห็นเนื้อนะครับ เนื้อดูไม่ยากนะครับเนื้อดูไม่ยากนะครับ ลักษณะของการดูเนื้อนะครับให้สังเกตที่เนื้อนะครับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง ที่ด้านหน้านะครับดูที่ด้านหน้าพระนะครับ ให้ซูมลึกลงไปนะครับ มันจะมีลักษณะเหมือนคล้ายสีสนิมนะครับ ซึ่ง สีสนิมนะครับมันเกิดสนิมที่เกิดขึ้นกับโลหะนะครับทำบอกให้รู้ว่าโลหะนั้นคือเสื่อมคุณสมบัตินะครับเพื่อนๆสำริดเนื้อสำริดก็มีการเสื่อมได้เหมือนกันนะครับมีอายุมากๆนะครับแต่เราอาจจะยังไม่สังเกตเห็นนะครับแต่ให้เพื่อนๆซูมไปในเนื้อนะครับจะเป็นจุดเล็กๆนะครับเป็นลักษณะของสีสนิมนะครับมันจะเหลือบๆนะครับออกสีน้ำตาลแดงๆส้มๆนะครับ นั่นคือสีสนิมนะครับ เมื่อส่องดูที่แสงนะครับมันจะขึ้นมาเป็นจุดๆนะครับ มันจะเหลือบๆขึ้นมานะครับให้สังเกตตรงจุดนี้นะครับอันนี้คือจุดสังเกตนะครับคือจุดสำคัญเลยนะครับ ถ้ามีสิ่งนี้ก็คือแสดงว่าเป็นพระที่มีอายุมากนะครับ เป็นพระที่มีอายุมากนะครับ เห็นไหม มาต่อตรงตะเข็บด้านข้างนะครับติดค้างอยู่นะครับ ด้านข้างนะครับสาเหตุที่จะต้องไม่มีตะเข็บนะครับคือลักษณะการสร้างนี่คือจะไม่เหมือนกับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนี่จะมีการถอดพิมพ์จากหุ่นเทียนนะครับแล้วมาเทหลอมนะเทหลอมใหม่นะครับ แต่ของหลวงพ่อหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่นะครับจะเป็นการสร้างทีละองค์นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่มีรอยตะไบจะไม่มีรอยตะเข็บด้านข้างนะครับ และสิ่งที่เห็นนั้นคืออะไรนะครับให้ซูมเข้าไปข้างข้างพระนะครับ คุณดูดีๆนะครับ อันนี้ไม่ใช่ตะเข็บนะครับไม่ใช่ตะเข็บด้านข้างนะครับแต่เป็นชนวนเป็นโลหะที่ไหลย้อยนะครับอยู่ด้านข้างนะครับ ถ้าเป็นตะเข็บนะครับมันจะเป็นทั้งองค์นะครับคือด้านข้างทั้งองค์เลยนะครับเป็นลักษณะของผ่าซีกนะครับ แต่องค์นี้จะมีอยู่ด้านเดียวนะครับ ตรงนี้เรียกว่าเป็นลักษณะของโลหะที่ไหลย้อยนะครับ เส้นโลหะเป็นโลหะเนื้อโลหะที่ไหลย้อยนะครับมันเลยลักษณะเหมือนคล้ายๆตะเข็บนะครับแต่ไม่ใช่นะครับ อันนี้คือไม่ใช่นะครับ ถ้าเป็นตะเข็บนะครับให้คุณสังเกต พระหลวงพ่อเงินนะครับหรือพระรุ่นอื่นนะครับมันจะเป็นเหมือนลักษณะเหมือนกับพระผ่าซีกด้านข้างนะครับ มันจะเป็นตะเข็บทั่วแบบทั้งองค์เลยนะครับนั่นคือเรียกว่าตะเข็บนะครับมีรอยเส้นนะครับผ่าซีก ทั้งองค์พระเลยนะครับคือนั่นคือตะเข็บนะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ไม่ใช่นะครับเพราะมันมีอยู่ซีกเดียวนะครับเป็นลักษณะของเนื้อโลหะที่ไหลย้อยนะครับไหลย้อยและขนาดเทนะครับเพื่อนๆ แต่นี้จุดประเด็นนะครับที่จะให้เพื่อนๆสังเกตนะครับเนื้อสัมฤทธิ์นะครับมันผมอยากให้โฟกัสตรงที่ เนื้อโลหะที่มีลักษณะสีน้ำตาลอมแดงอมส้มนะครับลักษณะจะคล้ายๆกับการดูคล้ายๆกับเนื้อทองเหลือง เนื้อทองผสมอะไรที่มีหมดอายุเหมือนกันนะครับจะมีน้ำตาลอมแดงอมส้มคือสนิมขึ้นนะครับสรุปนะครับ เอามาดูสนิมนะครับสีสนิมเป็นอย่างไรนะครับสนิมทั่วไปนะครับอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับคือจะคล้ายๆกันนะครับ คือสีสนิม เห็นไหมสีแบบนี้นะครับ คือลักษณะนี้นะครับสีแบบนี้นะครับมันไปขึ้นอยู่ในเนื้อสัมฤทธิ์นะครับ แต่มันไปแซมอยู่ตามเนื้อนะครับ ถ้าคือคุณมองแบบห่างๆนะครับคุณจะมองถ้าไม่สังเกตก็จะไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดไปส่องกับ แสงนะครับเอียงไปเอียงมานะครับมันจะเป็นสีออกส้มๆน้ำตาลอมแดงอะไรแบบนี้อยู่ในเนื้อนะครับออกเหลืองๆนะครับ อันนี้บางท่านเรียกว่าสนิมขุมนะครับ ทำให้เรารู้ว่าพระที่สร้างมานานแล้วนะครับอายุเป็นร้อยนะครับ อันนี้คือสรุปง่ายๆครับคือวิธีการดูนะครับดูว่าเนื้อพระนี่สร้างมานานแล้วก็แสดงว่าเป็นพระแท้ที่หลวงปู่สร้างนะครับไอ้ที่ว่ายกตัวอย่างว่า ให้รู้ว่าเนื้อพระสร้างมานานแล้วอายุเก่าถึงยุคนะครับทำให้เรารู้ว่านี่คือสร้างมานานแล้วนะครับไอ้ที่บอกว่า สร้างเก๊เก่ามา100 ปีนะมันคือไม่มีนะครับอันนี้ขอยืนยันนะครับมันไม่มีนะครับ ท่านเขาก็พูดไปเรื่อยนะครับหลักฐานก็ไม่มีนะครับ ทำไมมันถึงขึ้นสีแบบนี้นะครับสนิมทำไมถึงมีสีสนิมสีแบบนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันมี โลหะทองแดงผสมอยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายกับเนื้อทองผสมที่มีทองแดงผสมอยู่ด้วยนะครับคือมันมีทองแดงอยู่ก็จะคล้ายๆกันนะครับ จะมีสนิมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆอันนี้คือวิธีการดูนะครับ พิมพ์ทรงนี่คือคุณโดนหลอกแน่นอนนะครับว่าให้ดูพิมพ์ทรงแล้วจะได้พระแท้นี่คือไม่ใช่แน่นอนนะครับคือขอย้ำ1,000,000%นะครับทุกคลิปนี่ คือผมพูดถึงเรื่องเนื้อตลอดนะครับแต่ก็มีคนเถียงตลอดนะครับว่าต้องเป็นพิมพ์นะครับ คือไล่ผมเข้าป่าเข้าดอยมั่งนะครับ ว่าไม่ดูพิมพ์จะรู้ได้ไงเป็นพระแท้นะครับผมก็อธิบายชัดเจนนะครับทุกคลิปเลยนะครับ คือเนื้อหามันก็เดิมๆนะครับแต่ว่า ไอการที่คุณมาคอมเมนต์นะครับว่า มันไม่ใช่มันต้องดูพิมพ์มาก่อนอะไรเนี่ยคุณลองไปศึกษาให้ดีนะครับเรียงลำดับความสำคัญให้ดีนะครับอะไรสำคัญกว่านะครับ ถ้าพิมพ์ใช่ พิมพ์ใช่ตำหนิมาครบแต่เพิ่งสร้างนี่คุณว่าแท้ไหม คุณคิดว่าเป็นพระแท้ไหมครับ ถามแค่นี้ครับ คุณคอมเมนต์ลงมาก็ได้นะครับว่าถ้าตำหนิของคุณมีครบ แต่ถ้าเกิดเพิ่งสร้างเนี่ยอย่างหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยถ้าเกิดคุณชอบในลักษณะใดลักษณะหนึ่งขึ้นมาหยิบยกขึ้นมาแล้วคุณว่าลักษณะที่คุณว่านั่นคือแท้ เสร็จแล้วผมมาดูเนื้อแล้วลักษณะเนื้อมันเพิ่งสร้างมานี่คุณคิดว่าพระของคุณแท้ไหม นี่คือวิธีคิดนะครับหลักการคิดนะครับคิดง่ายมากนะครับคือหา อายุพระให้ได้นะครับว่าสร้างมานานหรือว่าเพิ่งสร้างนะครับ พระที่พระเก๊สร้างมา100 ปีไม่มีนะครับ ขอยืนยันไม่มีนะครับ ถ้า50 ปีไม่แน่นะครับแต่สร้างมา50 ปีนี่ก็ มันก็ยังดูออกมันก็ยังไม่เก่ามากนะครับ สนิมยังไม่ขึ้นนะครับ ก็ตำหนิจุดก็อย่างที่คุณเล่นกันทั่วประเทศนะครับคือเขาชี้ ให้คุณดูตำหนินะครับแล้วก็บอกราคาคุณสังเกตไหมว่าที่ผ่านมา เขาชี้ตำหนิจุดคุณนะให้คุณดูให้ศึกษาตำหนิจุดอะเสร็จแล้วคุณไปเดินตามแผงแล้วมันก็มีคุณไม่สงสัยบ้างเหรอครับ ทำไมเขาต้องมาชี้ตำหนิจุด แล้วให้คุณดูแล้วก็บอกราคาให้คุณเล่น เพราะเขาชี้เสร็จแล้วเขาก็ปั๊มขายไงส่งต่อให้กับ แผงพระทั่วประเทศนะครับ ทุกจังหวัดนะครับมันก็จะมีตำหนิพิมพ์อย่างที่เขาชี้ให้ดูนะครับเพื่อให้คุณเล่นตามไง คุณถึงคุณไม่ได้ไปซื้อเขาโดยตรงนะครับแต่คุณก็ไปเดินซื้อตามแผงข้างทางแต่ละจังหวัดนะครับ ตามลักษณะที่เขาชี้นะครับต้นทุนไม่กี่สิบเองนะครับ ไม่กี่สิบ20 20 30นะครับต้นทุนเขามาแบบนี้นะครับ คุณก็ไปซื้อตามแผง300 500นะครับแล้วก็มาเล่นกันครับเล่นตามกันนะครับ ผลกำไรมากมายนะครับไม่ใช่แสนสองแสนล้านสองล้านนะครับ มันมากกว่านั้นนะครับพระแต่ละรุ่นที่สร้างมาแล้วก็ส่งต่อให้กับแผงพระทั่วประเทศแล้วคุณไปเล่นตามนะครับ คุณสงสัยไหม เนื้อใหม่ๆพระอายุเป็นร้อยนะครับเนื้อใหม่ๆ แล้วเล่นแต่ตำหนิคุณไม่ดูเนื้อ คุณสังเกตไหมทุกคนมีหมดนะครับ พระเบญจภาคีนะครับพระเหรียญนะครับ มีหมดนะครับมีหลายท่านนี่ครบหมดนะครับเพราะอะไรถึงมีหมดนะครับทำไมจำนวนพระมันถึงเยอะนะครับตำหนิพิมพ์ที่ชี้ เข้านะครับทำไมถึงมีเยอะคุณสงสัยไหม คุณเคยคิดไหมที่ผมบอกให้คุณดูเนื้อพระนี่คุณเคยคิดไหมว่าพระนี่มันเก๊ทำเก๊พิมพ์ได้คุณเคยคิดตามที่ผมบอกไหมครับ ผมเตือนคุณด้วยความหวังดีนะครับถ้าคุณอยากจะเล่นพระที่ เก่ามีอายุเป็นร้อยปีทันท่านหลวงพ่อเกจิอาจารย์นั้นๆสร้างนะครับคุณต้องดูเนื้อนะครับ ถ้าดูเนื้อแล้วคุณจะได้รู้ว่าพระนี้สร้างมานานหรือไม่นะครับนี่คือหลักการนะครับไม่ใช่ดูพิมพ์นะครับพิมพ์ที่ฮิตกันที่นิยมกันไม่ใช่นะครับ เขาสอนให้คุณดูพิมพ์นะครับเสร็จแล้วเขาก็ปั๊ม ส่งต่อตามแผงพระทั่วประเทศแล้วคุณก็ไปซื้อตามแผงพระ คุณนึกภาพตามผมนะครับ เมื่อเขาชี้ตำหนิ พระ รุ่นใดรุ่นหนึ่งนะครับขึ้นมาปุ๊บ เขาสร้างเขาทำมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเขาชี้ตำหนิจุดให้คุณเล่นตามนะครับแล้วก็ให้ราคานะครับ แล้วก็มีการขายทอดกันไปนะครับเอากำไรเป็น ทอดๆนะครับสุดท้ายไปตกอยู่กับคนที่ซื้อเก็บนะครับแล้วก็หวังว่า จะไปขายคนที่ชี้ตำหนิพิมพ์นะครับ สุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องของการผิดพิมพ์นะครับ นี่คือวงจรการซื้อขายพระที่อุปโลกขึ้นมานะครับตำหนิพิมพ์ที่อุปโลกขึ้นมานะครับคุณเข้าใจที่ผมพูดไหมครับ คือภาษาที่ผมพูดนี่คือเข้าใจง่ายนะครับคือแต่บางท่านนะครับคือคอมเมนต์อยู่นั่นเองนะครับอันนี้คือผมก็ไม่เข้าใจนะครับเกี่ยวกับพิมพ์นะครับ คุณทำไมคุณถึงคลั่งไคล้เรื่องพิมพ์ทรงมากมายนะคุณตอบได้ไหม ไอ้พิมพ์ทรงที่คุณว่าแท้ ที่คุณว่าแท้มีแบบนี้แล้วแท้แท้คุณลองบอกผมดิว่าทำไมมันถึงแท้ ก่อนที่คุณจะมาด่าผมนะครับมาว่าผมนะครับ ที่คุณบอกว่าให้ผมไล่ผมเข้าป่าเข้าดอย คุณลองอธิบายมาที่พิมพ์ที่คุณว่าแท้มันมาจากไหน ทำไมผมถึงให้ดูเนื้อเพราะถ้าเกิดคุณดูเนื้อปุ๊บ คุณจะขายไม่ได้แน่นอนเพราะเขาจะรู้ว่าพระที่คุณทำชี้ตำหนิจุดเนี่ยมันเพิ่งสร้างมา หลักการนี้ง่ายมากนะครับคนที่เล่นพระนี่ก็รู้ดีนะครับคนที่อย่าง วัยรุ่นนะครับที่หันมาสะสมพระนะครับเขาเจอคลิปผมนะครับ เขาเข้าใจง่ายเลยนะครับเรื่องเนื้อพระนะครับคือไม่ยากเลยนะครับมันมีของภาชนะเก่าโบราณซึ่งเป็นแม่แบบต้นแบบให้ดูอยู่แล้วว่าถ้าเก่ามันต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คือง่ายมากนะครับ แต่ประเภทที่คุณคุยเหนือคุยเยอะนะครับเก่งนะครับเป็นเซียนนะครับ ขายได้ขายดีนะครับคุณขายได้แต่คนที่เขาไม่รู้เท่านั้นเลยครับ แต่ถ้าเกิดคนที่ดูเนื้อนี่คุณขายเขาไม่ได้แน่นอนครับ 1,000,000% นะครับ สรุปนะครับเนื้อพระสำริดที่มีอายุมากๆนะครับจะมีลักษณะสนิมขึ้นนะครับเป็นจุดเล็กๆนะครับเป็นออกเหลือบสีน้ำตาลอมแดงอมส้มอมเหลืองนะครับอาจจะเห็นอยู่ทั่วไปตามองค์พระตามผิวพระนะครับเมื่อคุณส่องดูกระแสงนะครับและเอียงไปเอียงมานะครับ มันจะมีแบบนี้อยู่ในเนื้อพระนะครับเพื่อนๆอันนี้คือเนื้อสำริดที่มีอายุเก่าเป็น100 ปีนะครับ ส่วนลักษณะการสร้างนะครับในคนเก่าก่อนโบราณนะครับ ได้บอกวิธีการสร้างมานะครับว่าสมัยนั้นหลวงปู่เอี่ยมท่านสร้างทีละองค์นะครับเป็นการปั้นหุ่นเทียนสร้างขึ้นมาทีละองค์นะครับจึงไม่มีตะเข็บข้างนะครับนี่คือสาเหตุนะครับเพราะการสร้างพระนะไม่เหมือนกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับที่มีตะเข็บข้างนะครับเพราะฉะนั้นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับไม่มีตะเข็บข้างนะครับเพื่อนๆมาจากการสร้างคนละอย่างกันนะครับ แล้วการตะเข็บข้างนะครับจะเป็นลักษณะเหมือนเป็นรอยผ่าซีกนะครับอยู่ด้านข้างนะครับคือทั่วองค์พระนะครับถ้ามีด้านเดียวมันไม่ใช่ตะเข็บนะครับเพื่อนๆเป็นลักษณะของการไหลย้อยของโลหะที่เทหล่อลงไปนะครับเพื่อนๆนี่คือสรุปนะครับ ส่วนเนื้อพระนะครับที่ผมยกตัวอย่างนี้นะครับเป็นเนื้อเป็นพระเนื้อสำริดหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับพิมพ์ยันยุ่งนะครับพิมพ์ยันหน้าหัวเข่านะครับแล้วแต่จะเรียกกันไปนะครับ สุดท้ายนี่ครับหวังว่านะครับสิ่งที่ผมย้ำมาทุกคลิปนะครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามผมอยู่นะครับ ลักษณะเนื้อแต่ละเนื้อที่ผมบอกไปนะครับที่พยายามจะบอกให้คุณดูอายุของพระให้ได้นะครับพยายามจะบอกว่าพระที่ยกตัวอย่างนี้มีอายุกี่ปีกี่ปีนะครับเพราะอยากจะให้เพื่อนๆเข้าใจเรื่องการหาอายุของพระนะครับ ว่าเป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าคุณรู้ว่าพระนี่อายุ เป็นร้อยนะครับก็แสดงว่าเก่าแท้ถึงยุคนะครับ ไม่ใช่ว่าตำหนิพิมพ์มาหมดนะครับแล้วแท้ไม่ใช่นะครับให้คุณไปศึกษาให้ดีนะครับเป็นอย่างที่ผมพูดหรือไม่นะครับเรื่องการชี้ตำหนิจุดแล้วก็ มาขายส่งต่อขายตามแผงพระนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับมันสร้างผลกำไรให้กับคนที่ชี้ตำหนิจุด มากมายมหาศาลนะครับถ้าเกิดคุณคิดว่า สิ่งที่ผมพูดไปมันไม่จริงนะครับคุณคอมเมนต์อธิบายมาเลยนะครับที่คุณคิดว่าตำหนิพิมพ์มันช่วยคุณได้นะครับช่วยได้แบบไหนนะครับ ทุกอย่างมาถูกปั่นกระแสปลุกกระแสมาหมดนะครับ เพื่อให้คุณเล่นตามนะครับ เหตุผลก็ต้องหวังเงินจากเพื่อนๆนะครับ แต่ที่ผมพยายามจะอธิบายนี่คือผมนึกถึงคนที่อยากได้พระแท้นะครับ แล้วก็หลงไหล ในพุทธศิลป์ของพระเครื่องนะครับ แล้วก็อยากได้สะสมของแท้ๆนะครับ แต่ก็ ตกเป็นเหยื่อนะครับ แต่ต้องตกเป็นเหยื่อเพราะว่า ไม่มีข้อมูลที่แท้จริงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ